สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผมน้ำหอม ที่เราจะทำการรีวิวเนี่ยจะเป็นน้ำหอมจากแบรนด์ไทยนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ดังของแบรนด์ไทยเลยแล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นแบรนด์ที่อยู่ในกระแสแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ทำให้เกิดกระแสตลอดนะครับ โดยแบรนด์นี้นะครับอีกเช่นเคยคือแบรนด์ mithbangkok นะครับหรือว่า Made in Thailand นะครับผมแบรนด์ Mith เนี่ยก็ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะ มีการออกน้ำหอมเองด้วยแล้วก็มีการ ใช้ให้นักปรุงนะครับนักปรุงชาวต่างชาติที่โด่งดังเนี่ยมาช่วยปรุงให้นะครับผม ก็ เขาจะมีน้ำหอมหลายแบบมากเลยครับมีให้เลือกสรรนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ตัวที่ผมจะทำการรีวิวเนี่ยนะครับผม เป็นแบรนด์คล้ายๆกับเป็นคอลเลกชัน รองนะครับคอลเลกชันรองจากคอลเลกชันหลักนะครับผมจะเป็นหนึ่งในตัวจากคอลเลกชัน One Fine Day นะครับต้องเท้าความก่อนว่า One Fine Day เนี่ยเป็นกลิ่นที่เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขา ปรุงเองนะครับเขาเลือกคัดสรรเองแล้วก็เป็นหนึ่งในกลิ่นที่ มีมาอยู่กับแบรนด์มาอย่างยาวนานฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อเป็นการเหมือนเป็นการให้เกียรติกับแบรนด์ลูก One Fine Day เนี่ยเขาก็เลยทำคอลเลกชัน ที่เป็น One Fine Day ขึ้นมานะครับผมเป็นคอลเลกชันลูกในเครือของ One Fine Day นะครับโดยจะมีผมไม่มั่นใจว่าจะมีกี่กลิ่นนะครับถ้าไม่ผิดมีกลิ่น white กลิ่น brown กลิ่น blue กลิ่น pink แล้วก็ signature ไม่มั่นใจว่ามี black ด้วยหรือเปล่านะครับน่าจะมีประมาณ 5 กลิ่นนะครับผม โดย ผมก็ต้องบอกว่าผมก็อยากจะลองเหมือนกันแล้วก็คืออาจจะซื้อได้ไม่หมดก็เลยเลือกมากลิ่นหนึ่งคือกลิ่น white นะครับเพราะว่าผมไปอ่านรีวิวมาเขาว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างยูนิเซ็กแล้วก็ไม่ทำร้ายจมูกใครเพราะว่า ผมเนี่ยมีกลิ่นบางตัวเนี่ยค่อนข้างกลิ่นอูดกลิ่นอะไรที่มันหนักเยอะอยู่แล้วก็เลยอยากจะลองหาน้ำหอมที่ว่ากลิ่นอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับผม นะครับก็นี้ผมได้ซื้อขนาดทดลองมานะครับ 10 ml นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับลองเท้าความกันไปยาวเลยนะครับขออนุญาตลอง test กันเลยดีกว่า ขออนุญาตลอง test กันเลยครับ โอเค คือทางเพจทางแบรนด์เนี่ยเขารีวิวว่าเนี่ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะยูนิเซ็กแล้วก็เป็นกลิ่นในโทนที่ว่าอาจจะไม่ได้แรงขนาดทำร้ายคนอื่นนะครับผมก็ เปิดออกมาเลยเนี่ยจะได้กลิ่นดอกไม้บางๆนะครับดอกไม้บางๆ กลิ่นดอกไม้บางๆจากที่ผมใช้แล้วเนี่ยคือมันไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ในโทนที่ดอกไม้แบบชัดจ๋าๆเลยแบบดอกไม้สีขาวจ๋าๆที่ว่าบางทีกลิ่นมันอาจจะดูทึบเกินไปแต่เนี่ย มันเป็นดอกไม้บางๆนะผมไม่มั่นใจนะครับว่าคือเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นจะได้ตอบว่ามันเป็นดอกไม้อะไรนะครับบางตัวถ้าเรารู้เราก็ตอบได้นะครับแต่ว่า กลิ่นดอกไม้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่า คือดอกไม้อะไรนะครับผม โอเค ก็โดยรวมแล้วนะครับผมกลิ่นเปิดด้วยดอกไม้นะครับ แล้วก็ตอนปลายเนี่ยจะมีความ powdery เล็กน้อยนะครับผมมีความเป็นแป้งๆเล็กน้อยนะครับ ให้ความรู้สึกที่ว่าสะอาดแล้วก็สดชื่นนะครับ สดชื่นสดใสสะอาดประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่แนวที่ผมชอบนะครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยคือผมคิดว่าผมมั่นใจนะครับเขาเคลมว่าเป็นยูนิเซ็กนะครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่ามันเหมือนออกไปทางผู้หญิงมากกว่านะครับผมกลิ่นเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับผ้าเพิ่งซักมาใหม่เลย ฉะนั้นก็คือด้วยความบางของดอกไม้เนี่ยความไม่แป้งเนี่ยบางทีเนี่ย คืออาจจะให้ความรู้สึก ผมอยากจะพูดนะครับแต่มันคล้ายๆกับพวก กลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือทางแบรนด์เขาก็เคลมนะครับว่าคือกลิ่นเหมือนผ้าซักใหม่นะครับผมคือกลิ่นจะไม่ชัดกระทั่งเหมือนเป็นน้ำหอมจ๋าที่ว่าดอกไม้มาชัดๆเลยนะครับ กลิ่นจะเป็นดอกไม้บางๆนะครับ คือบางทีอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็ โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่แนวที่ผมชอบเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าอาจจะเหมาะกับใครเหมาะกับผู้หญิงที่เป็นวัยรุ่นนะครับผมแล้วก็ฉีดอยู่กับบ้านสบายๆมากกว่านะครับผม ก็ โดยรวมแล้วนะครับผม โดยรวมแล้วนะครับกลิ่นเหมาะกับใครบอกไปแล้วนะครับ เหมาะกับผู้หญิงที่อาจจะดูเป็นวัยรุ่นนะครับ ผู้หญิงที่อาจจะไม่อยากได้น้ำหอมกลิ่นที่ตะโกนว่าใส่น้ำหอมนะครับ อยากได้กลิ่นที่แบบว่าเป็นกลิ่นสบายๆดมง่ายๆ ไม่มึนหัวนะครับผมก็เหมาะ กับคนพวกนั้นมากกว่านะครับผมแล้วก็ ราคานะครับราคาโดยอย่างที่บอกนะครับแบรนด์เนี่ยเหมือนคล้ายๆเป็นแบรนด์ภายใต้แบรนด์มิสอีกทีนะครับ ราคาจึงอาจจะไม่ได้แพงเท่าตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นจะ range ราคาจะอยู่ในระหว่าง 1,600 ถึง 1,800 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัว collection One Fine Day เนี่ย ราคาจะไม่แรงมากนะครับจะอยู่ที่ 900 กว่าบาทเองนะครับผมสำหรับ 50 ml นะครับ แล้วก็ขวดจริงเนี่ยสวยด้วย แต่ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ ผมซื้อมาเพียงแต่ขนาดทดลองนะครับผม ก็ สามารถหาเลือกซื้อได้นะครับ One Fine Day กลิ่นไว้นะครับผม ขอบคุณมากครับ